เขาจะทำอนันตริยกรรมห้า คือฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่า พระอรหันต์ทำโลหิตพระเจ้าให้ห่อ หรือทำ สงฆ์ให้แตกกัน นี่นี่ก็เรียกว่าครุกรรมกรรมหนักคนที่มีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นตรงเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมแล้ว เขาจะไม่ทำครุกรรมหนักประเภทนี้ กรรมหนักประเภทนี้เวลาทำไปแล้วให้ผลในภพหน้าอย่างแน่นอน เนี่ยอย่างนี้ให้ผลในภพหน้าอย่างแน่นอนเขาเรียกว่าครุกรรม ถ้านับตามชาวนาจิตนี่ ชาวนาจิตดวงใช่ไหม ที่เป็นครุกรรมดวงที่เท่าไหร่
ที่ดวงเจ็ดเจ้าค่ะ
ฮะ
ดวงที่เจ็ดเจ้าค่ะ
ดวงที่เจ็ด
ดวงที่เจ็ดภพหน้าดวงที่เจ็ดเจ้าค่ะ
ดวงที่หนึ่งถึงที่หกไม่เป็นครุกรรม
เป็นชาตินี้เจ้าค่ะ
ดวงที่หนึ่งถึงหกเป็นครุกรรมหรือเป็นอะไร
ดวงที่สองถึงหก ตั้งแต่ หน้าที่สองที่สามต้นไปถึง ถึงนิพพานเจ้าค่ะ
ดวงที่สองดวงที่หนึ่งนี่เป็น
ชาตินี้
เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมให้ผลในชาตินี้ ถ้าไม่ให้ผลในชาตินี้ก็เป็นอโหสิกรรม เห็นไหม ถ้าดวงที่สองถึงดวงที่หกนี่เป็นอัปปลาปริยเวทนียกรรมให้ผลไปจนถึงตราบเท่ายังไม่ปรินิพพานก็สามารถที่จะให้ผลได้ ครุกรรมเนี่ยไม่มีใครห้ามได้ ไม่มีใครห้ามได้ อันนี้ ก็เรียกว่า เป็นผลของเกิดจากการได้สัมมาทิฏฐิที่ดี อาศัยการฟังธรรมนี่แหละ แม้แต่โยมได้ศรัทธาในพระรัตนตรัยถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นเครื่องกำจัดภัยอย่างแท้จริง
ใช่เจ้าค่ะ
มีศรัทธาอย่างนี้โยมก็จะไม่ทำอนันตริยกรรมห้าแล้ว
ใช่เจ้าค่ะ
ไม่ทำแล้วอนันตริยกรรมห้า แล้วก็ โยมถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งถึงด้วยศรัทธาก็ได้ ถึงด้วยปัญญาก็ได้สัมมาทิฏฐิ ถึงด้วยปัญญามีศรัทธาในเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนั้นเป็นมูล อันนี้ก็เรียกว่าการถึงพระรัตนตรัย ถึงโดยการ มอบ
กายถวาย
กายถวายชีวิตก็ได้ ถึงด้วยการมอบตนเป็นศิษย์ก็ได้ ถึงโดยการนำพระรัตนตรัยเป็นเบื้องหน้าก็ได้ มีอะไรก็เอาไว้เบื้องหน้าอยู่เสมอ ถึงพระรัตนตรัยโดยการกล่าวคำนอบน้อมหรืออภิวาทก็ได้ นี่นี่เป็นการถึงพระรัตนตรัยทั้งหมด ประกาศตนเป็น ศิษย์ก็มีเป็นอุบาสกก็มี มอบพระศาสดาเป็นครูเราเป็นสาวกอันนี้เป็นศิษย์เห็นไหม เราเป็นอันเตวาสิกเป็นผู้อยู่ภายในเป็นผู้อาศัย เหล่านี้เนี่ย เขาเรียกว่าการถึงพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยนั่นแหละจะเป็นที่พึ่ง เป็นเครื่องกำจัดภัยให้โยมกำจัดภัยกำจัดตั้งแต่กายทุจริตวจีทุจริตแล้ว
ใช่เจ้าค่ะ
กำจัดกิเลสในใจแล้วกำจัดทุกข์ในอบายได้แล้วเห็นไหม นี่ประโยชน์มันสำคัญมากญาติโยมทั้งหลายเขาไม่ได้ฟังธรรมเนี่ยเขา จะพลัดพราก อาตมาก็พูดภาษาอีสานเลย เทศเออเทศชาวบ้านเขา ให้เขาได้ฟังธรรมเนี่ยสำคัญ แค่ยกยอเขาอย่างเดียวไม่มันมันยังน้อยไป จริงๆการอนุโมทนาหรือการยกย่องเขา ก็เป็นสิ่งที่ควรทำ ตามฐานะ ว่าเป็นผู้ไม่เป็นหนี้เป็นผู้ แต่การฟังธรรมเนี่ยยิ่งยวดกว่านั้นอีก เป็นการ ป้องกันเขาไม่ให้เป็นมิจฉาทิฏฐิให้เขาตั้งมั่นในศรัทธา ให้เขาเกิดปัญญาด้วย อันนี้สำคัญ เขาจะไม่ทำนั้นจะเรียกกับมิจฉาทิฏฐิเป็นอันละเห็นไหมในชาตินั้นน่ะ ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าครุกรรมเนี่ยมันมีทั้งฝ่ายที่เป็นอนันตริยกรรมอนันตริยกรรมมีสองประเภท ใช่ไหม อนันตริยกรรมมีสองประเภท มันมีครุกรรม
รู้ก่อน
ห้าแล้วก็
อืม
อันตะคายตทิฏฐิก็ชื่อว่าอนันตริยกรรมเหมือนกันนะ เนี่ยกิเลสอะ ครุกรรมห้าอย่างก็เป็นอนันตริยกรรมแล้วก็กิเลสที่เป็นอันตคาหิกะทิฏฐิการยึดถือผิดหรือว่ากิเลส มิจฉาทิฏฐิสามประการ อืม มิจฉาทิฏฐิสามประการเห็นว่าเที่ยงก็เห็นว่าขาดสูญก็เห็นว่าไม่มีเหตุใช่ไหม อเหตุกะทิฏฐิอจริยทิฏฐิไม่เป็นอันธรรมไม่มีเหตุไม่เป็นอันธรรมและก็นัตถิกะทิฏฐิเห็นว่าไม่มี
อืม
อันหนึ่งปฏิเสธเหตุอันหนึ่งปฏิเสธผลอันหนึ่งปฏิเสธทั้งเหตุทั้งผลนั่นแหละ เนี่ยอาตมาเคยแสดงไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้ ในบรรดาครุกรรมห้ากับอนะกับ มิจฉามิจฉาทิฏฐิเนี่ย มิจฉามิจฉาทิฏฐิอันไหนหนักกว่ากัน โยมคิดว่าอันไหนหนักกว่ากัน
เป็นหนักกว่าจ้ะ
ฮะ
อันนี้จะ
ถูกไหมโยมสวย
อืมไม่ใช่
อ๋อ
อืมไม่ใช่ไม่
ยังไม่เคยเรียน นิยตามิจฉาทิฏฐินี่หนักกว่า
เออ
หนักกว่าหนักกว่าครุกรรม
เออ
ห้าประการเอง ความเห็นว่าไม่มี เหตุ ความเห็นว่าไม่ไม่มีความเห็นว่าไม่เป็นอันกระทำ
เห็นผิดถาวรเลย
อ่า ไม่เป็นอันกระทำไม่มีเหตุแล้วก็ไม่เป็นอันกระทำแล้วก็นัตถิกาทิฏฐิก็เห็นว่าไม่มี สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นลอยๆใช่ไหมไม่มี อันหนึ่งปฏิเสธเหตุอันหนึ่งเป็นปฏิเสธผลปฏิเสธเหตุกับปฏิเสธวิบาก อันหนึ่งปฏิเสธทั้ง ทั้งเหตุทั้งวิบาก เป็นอย่างนั้น ไม่ปฏิเสธผลไม่มีเหตุก็คือผลเกิดขึ้นลอยๆไม่เป็นอันกระทำก็คือทำแล้วก็ไม่ให้ผล เห็นว่าไม่มีขาดศูนย์หมดก็คือไม่ต้องมีทั้งผล ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มีความเกี่ยวเนื่องด้วยเหตุด้วยผล มันเป็นความเห็น คลาดเคลื่อน เป็นอนันตริยกรรมหนักกว่าครุกรรมห้าประการอีก หนักกว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำโลหิตพระพุทธเจ้าให้โง่ ทำสังฆเภทเวลาให้ผลตัวนี้ให้ก่อนเลยนะ ถ้ามาคู่กันตัวนี้ให้ก่อน ท่านบอกว่าในชาวนาจิตเจ็ดดวง ชาวนาจิตที่แล่นไปถึงเจ็ดดวงเนี่ยแม้ ถ้าถึงดวงที่เจ็ดแล้วเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ห้ามไม่ได้ ถ้าดวงที่หนึ่งถึงดวงที่หกเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังสามารถห้ามได้ โยมว่าเป็นไปได้ไหมคนจะไปห้ามได้
ไม่ไม่
ก็ดีดลึกดนิ้วมือหนึ่ง
ขึ้นเร็วขนาดนี้จะ
จะไปห้ามได้ยังไง
ห้ามยังไง
จริงๆห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้แต่ที่ท่านบอกว่าห้ามได้นะหมายถึงห้ามวิบาก ห้ามวิบาก ไม่สามารถห้ามชาวนาจิตได้หรอกมันเกิดก็ต้องเกิดครบเจ็ดดวงนั่นแหละ
ใช่ใช่
จะไปถึงดวงที่ห้าแล้วหยุดไว้
อืม
ไม่ได้พระเจ้าจะไปห้ามพอถึงดวงที่หนึ่งดวงที่สองหยุดไว้ไม่ได้ แต่ท่านกล่าวถึงวิบาก คือดวงที่เจ็ดให้ผลในชาติหน้าไงพระเจ้าห้ามไม่ได้ ดวงที่หนึ่งให้ผลในชาตินี้ พระเจ้ายังสามารถที่จะให้เจริญกุศล อย่างใดอย่างหนึ่งที่มีกำลังพอที่จะห้ามปรามจิตดวงนั้นไม่ให้วิบากได้ก็เหมือนกับพระเจ้าชาติศัตรู ไม่ได้ทำกุศล ได้สร้างกุศลได้มีศรัทธาได้แก่พุทธศาสนา กรรมที่จะให้ผลในชาติต่อๆไปก็ ลดทอนลงแล้วเห็นไหมพระพุทธเจ้าห้าม ด้วยการให้เจริญกุศล ที่มีกำลัง พอชาติต่อไปมันก็ไม่เป็นอนันตริยกรรมไม่เป็นอันตรายิกธรรมเลย ใช่ไหม ก็ให้ อันตรายิกธรรมเฉพาะในชาตินั้นแหละ เป็นอนันตริยกรรมในชาติต่อไป เป็นอันตรายิกธรรมก็คือห้ามสวรรค์ห้าม ฌานห้าม มรรคห้ามผลห้ามนิพพาน นี่เป็นอันตรายิกธรรมในภพนี้ แต่ภพต่อไป เอาไปเกิดในอบายก็เป็น วิปากอันตรายอยู่แล้วเป็นอเหตุกะเกิดในอบายไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้อยู่แล้วก็เป็นอันตรายิกธรรมโดยวิบาก แต่พอกลับมาเป็นมนุษย์อีก ก็ไม่เป็นแล้วเห็นไหม เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงห้ามได้ ดวงที่หนึ่งถึงดวงที่หก เข้าใจหรือยังทีนี้ ห้ามวิบากได้เพราะว่าสั่งสอนให้บรรลุธรรมไง แต่ว่าห้ามจิตห้าม ห้ามไม่ได้ ไม่ใช่ไปห้ามจิตได้ห้ามไม่ได้ นี่สำคัญเรื่องกรรมนี่สำคัญ โยมเข้าใจเรื่องกรรมดียังสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นเรื่องกรรมแล้ว เนี่ยจะเป็นเครื่องป้องกัน การทำบาปกรรมอะไรหลายๆอย่างของเราได้และจะเป็นผู้ดำรงมั่นตั้งมั่นยิ่งขึ้นในการประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสที่บุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ย จะอบรมมรรคให้เกิดขึ้นได้ คนที่ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะมารักษาศีล ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาได้ เขาไม่เชื่อเรื่องบุญไม่เชื่อเรื่องบาป เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็เป็นไปได้ว่าคนที่มีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นตรงเนี่ย จะสามารถแทงตลอดในพระสัทธรรมบรรลุพระ มรรคและก็ผลได้เป็นไปได้จะทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลเป็นไปได้ นั้นสัมมาทิฏฐิเนี่ยเป็นเบื้องต้นของมรรค พระอาทิตย์นี่มีแสงเงินแสงทองเป็นนิมิตหมาย เวลาจะขึ้นสู่ท้องฟ้ายังท้องฟ้าให้สว่างไสวยังโลกให้สว่างไสวก็มีแสงเงินและแสงทองนั่นแหละเป็นนิมิตหมายเป็นอุปภาคะขึ้นก่อน พอให้รู้ คนที่จะบรรลุธรรมเนี่ยก็มีสัมมาทิฏฐินี่แหละ เนี่ยเขามีสัมมาทิฏฐิดีมีความเห็นตรงนี่แหละเป็นเครื่องหมายเป็นนิมิตหมาย ว่าผู้นี้นี่จะบรรลุจะทำให้แจ้งซึ่งโลกุตตรธรรม นี่เป็นอย่างนี้ ถ้ายังเป็นมิจฉาทิฏฐิเราสอนอะไรก็ยากนะ คนมิจฉาทิฏฐิจะต้องถูกข่มอย่างเดียว ข่มด้วยเหตุด้วยผลไม่งั้นก็จะมาเผยแผ่มาสอนคนอื่นให้เห็นผิดตาม จะไปสอนว่าเทศธรรมะไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้กินแบบนี้ ไม่ได้ คนเขาก็ เสียผลประโยชน์ไป แทนที่เขาจะได้รับประโยชน์จากการฟังธรรมใช่ไหม คนที่เทศก็จะไม่องอาจ นะไม่กล้าเทศเอาสุดท้าย ประโยชน์ที่จะได้จาก บุญกิริยาวัตถุที่เรียกว่าธรรมสวนะก็จะหายไป อันเป็นเหตุให้ได้ทุกจุทุกกรรม ทำความเห็นให้ตรง เหล่านี้สำคัญ ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่พระองค์สอนไว้ ก็เป็นไปเพื่อ ความมักน้อย ความสันโดษ ความขัดเกลา และก็เป็นไปเพื่อวิเวก และก็เป็นไปเพื่อการไม่สะสม และก็เป็นไปเพื่อความปรารภความเพียร และก็เป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่ายเป็นไปเพื่อความมีกิจน้อย เป็นไปเพื่อความเป็นผู้ประพฤติเบา น้อยโดดเกาเพกสมเพียรเลี้ยงจิตเบา ธรรมะของพระพุทธเจ้า นี่เป็นอย่างนี้แหละเป็นไปเพื่อความขัดเกลาเพราะฉะนั้นคนที่
ประพฤติเราเป็นอย่างไร
ก็เป็นผู้ที่มีไม่สั่งสมก็ไปไหนมาไหนก็จะเป็นผู้ที่ คล่องแคล่วไม่มีอะไรข้องแวะติดขัดไง ถ้าคนไปหนักมันก็ต้องขนนะ <laughs> ไปไหนมาไหนก็รู้สึกจะมีอะไรภาระอยู่ตลอด ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยทำให้ไปไหนมันไม่หนักเพราะมันปล่อยวางตลอดอะ ใช่ไหม มันนี่ก็วางวางเป็นไปเพื่อความประพฤติเบาเวลาโยมประพฤติธรรมยังไม่สังเกตแล้วโยมจะรู้สึกว่าเบา ใช่ไหม รู้สึกว่าเบาเบา ยิ่งปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆมันรู้สึกจะ ทำให้ตัวเองเบา เพราะปล่อยวางเนี่ยโยมพูดง่ายๆนะเป็นไปเพื่อการสละเพื่อการปล่อยวาง นั่นแหละ เห็นอะไรก็ไม่อยากจะสั่งสม มีแต่จะ มีแต่จะปล่อยวางให้ตัวเองเบา จะไปเอาอะไรแค่สังขารยังเอาไปไม่ได้เลย ใช่ไหม สังขารตัวเองแท้ๆเอาไปได้ไหมไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่บัว จะเอาอะไรไป ไม่น่าเอาสักอย่างมองไปมองมาแล้ว
เดี๋ยวไปได้
อืมจะเอาไปไม่ได้สักอย่าง
ไปบ่ได้จักอย่าง
อืม ท่านบอกว่า เมื่อ สัตว์สิงสาสัตว์ ทั้งหลายถึงข้าวมรณะภัย หูบน้ำกับบ่เหลือยังหู ไม่เหลือหรอกรูปรูปร่างเนี่ยบ่เหลือยังบ่ปรากฏว่าหู มีแต่เท่าขี่เท่าอังข้านเหลืออยู่ข้อกบพื้น บุญบาปนั่นอ่อยซอยอ่อยตาม บอกมีใหญ่บัวนั่นตื่นแล้วมีใหญ่บัวซื่น มันเหลือแต่ขี้เถ้า กบแผ่นดินเท่านั้นแหละสุดท้ายไอ้ที่ตามไปจริงๆก็คือมีบุญกับบาปนั่นแหละอ่อนซ่อนอ่อยตามภาษาอีสานก็คือติดตามไป ไม่เหลือ ไม่ ไม่มีอะไรที่จะตามไปแล้วมีแต่บุญกับบาปนี่ น้อยมีความมากน้อยสันโดษขัดเกลานี่เป็นไปเพื่อวิเวกความเพียรเลี้ยงง่าย มีกิจน้อย เป็นผู้มีความประพฤติเบา ก็มีอยู่แค่นี้ สันโดษก็เพราะนั้นโยมถามมันมีลาภสันโดษยถาลาภสันโดษยถาสารุปะยถาพละ มีสามอย่างนะสันโดษ ความสันโดษความ มักน้อย สันโดษ ยถาพละ มันมียถาลาภะก็คือสันโดษตามที่ได้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ได้อะไรก็เอาอันนั้น ยถาสารุปะก็คือถือเอาที่มันเหมาะสมกับตน ตนเป็นคนขี้ร้อนก็ เอาผ้าบาง คนขี้หนาวก็เอาผ้าหนาหน่อย อย่างนี้ ไม่ต้องไป เอาตามเขาทุกอย่างยถาสารูปะก็คือเอาตามความเหมาะสมหรือ อ่า เรา ตั้งอยู่ในฐานะนี้เราจะใช้นี้ก็เหมาะสมกับเราอย่างนี้ดูความเหมาะสมแก่เราเป็นสมณะสารูปถ้าเป็นโยมก็เหมาะสมแก่เราเหมาะสมแก่วัย ใส่ชุดก็ตามวัยเนาะ ถ้าอย่างนี้สันโดษตามวัย แล้วก็ยถาภละตามกำลังหอบไปได้ถือเอาไปได้ก็เท่านั้นเลย เอาเท่าที่ถือได้เอาเท่าที่มีเอาเท่าที่กำลังในการย่อยอาหารของเราได้ผ้าก็ ถือไม่หนักเกินไป เอาตามกำลังเรา ป่วยไข้ ก็ไม่ต้องไปเอาของหนักถือของหนักเกินไปตามกำลัง มีกำลังที่จะ หยิบถือไปเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น เนี่ยความสันโดษมันมีสามอย่างยถาลาภะยถาสารุปะยถาภะ ตามกำลัง นั้นในศาสนาเนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ เป็นไปเพื่อขัดเกลา คนที่ไม่มุ่งขัดเกลาเขาก็จะไม่ยินดี แต่ถ้าคนที่เขามุ่งขัดเกลามุ่งความเจริญมุ่ง ยังจิตให้ผ่องแผ้ว หวังชำระจิตเนี่ยเขาจะ ยินดีปรีดาอย่างมาก เวลาได้ยินได้ฟังธรรม เวลาได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเขาจะยินดี จนทำใจให้ อะไรให้เกิดฉันทะทำใจให้ผ่องใสน้อมนำสิ่งเหล่านั้นเข้ามาสู่ใจของตน ไม่อยากจะให้สิ่งนั้นหลุดลอยไป ไม่อยากจะพลาดโอกาสแห่งการเจริญกุศลธรรมลักษณะของ คนที่เขามีปัญญาเห็นประโยชน์มุ่งขัดเกลาก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ มันศาสนานี่เหมาะแก่คนขัดเกลา คนไม่ขัดเกลาอยู่ไม่ได้เลย อยู่ไม่ได้ ไม่มีความมักน้อยสันโดษขัดเกลาอะไรต่างๆจะอยู่ไม่ผาสุก จะอึดอัด จะอยู่แล้วก็ไม่ผาสุก ไม่ ได้รับความสุขที่เรียกว่าเนคขมสุข ไม่มีความสุข บางทีท่านอุปมาเหมือนกับ สุนัขขี้เรือนเลย โทษไปที่ไหนก็โทษศาลาโทษกุฏิโทษวิหารโทษโทษ ลืมไปว่าเราไม่มักน้อยไงมันสันโดษไงถ้าเราสันโดษก็ดีหมดใช่ไหม มันก็ดีดีหมดไม่ต้องไปโทษแต่พัดลมเลยนี่ ถ้าเราสันโดษมันก็เออมันดีหมดเลยทีนี้ ตามที่มีตามที่ไหนอยู่ที่โน่นใช่ไหมไม่ติดไฟไม่มีก็มานี่ อ่ามานี่ได้ก็ใช้ได้นะไม่มีก็อ่ามีเทียนกับเทียนตามที่มันได้ตามที่มันเป็น ใจมันก็จะไม่เร่าร้อน นึกถึงสมัยก่อนไฟฟ้าเพิ่งมีมาเท่าไหร่ ใช่ไหมอาตมาเจอไฟฟ้าอาตมาโตแล้วนะ
อืม
โตแล้ว ได้ไฟฟ้ามาไม่กี่หลังเองในหมู่บ้านอาตมาโอ้ยกระโดดลงเหลงดีใจตอนเป็นเด็ก จริงๆก็เพิ่งจะได้แต่ก่อนไม่มีจุดตะเกียง
ใช่
นี่จุดตะเกียงดูหนังสือก็ตะเกียงเลย เขียนหนังสือก็ตะเกียงเลยใช่ไหมแม่ใหญ่บัว มีตะเกียง ไปดูหนังไปดูไอ้ หมอลำไปดูการแสดงกับจุด
ถือตะเกียงถือเลย
เพื่อมีตะเกียงหรือไม่ก็มีไอ้กระบอง จุดกระบองอะไรไป
บอกครบ
อืมคบเพลิงไปเป็นอย่างนั้นจุดคบเพลิงไป อ่ะคงจะพอสมควร